หลังจากที่ทำไปนะคะ คือพอมันยุบ3วัน5วันเนี่ยเพื่อนๆหลายคนที่เห็นเนี่ยก็คือบอกว่ามันทำให้ตาหวานมาก คือหนูอะอยากได้แค่ว่าคือยิ้มแล้วให้หนูอะตาหนูอะยัง
เห็นนิดนึง
ใช่แล้วแบบยังเป็นสระอีหวานๆเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะหมอ
เออ
มันไม่ได้ชั้นตากว้างมากถึงขั้นให้ดูแบบดูมีอายุใช่ไหมคะ
ไม่ได้ถึงกับใหญ่หรอกเพราะว่าเราเบ้าตาแคบแต่ตอนแรกใหญ่เพราะมันบวม
มันดูเกิด ค่ะ
อาทิตย์แรกคือบวมแน่นอนแล้วก็หลังจากตัดไหมสักประมาณ10วันมาตัดไหมเสร็จมันก็จะบวมน้อยลง
น้องแอมเนี่ยมีปัญหาตาที่หนังตามันเยอะค่ะ แล้วก็ชั้นตาเนี่ยไม่ค่อยชัดนะคะ เวลานั่งแต่งหน้าถ่ายรายการหรือว่าถ่ายละครเนี่ยก็ต้องติดตาสองชั้นตลอดเวลานะคะ ก็ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ถึงหมอไก่คนแรกเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใน Instagram นะคะ เป็นใน Facebook หรือเป็นในแบบช่องทางอื่นๆเนี่ยแฮชแท็กแบบหมอไก่ทำตาหมอไก่ทำตาสวยเนี่ยเยอะมาก ก็เลยคิดว่าตาสองชั้นของน้ำเนี่ยต้องหมอไก่เท่านั้นค่ะ กลับมาที่ ATmedical Clinic อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ผ่านไป 10 วันแล้วค่ะ กับการทำตา 2 ชั้นกับคุณหมอไก่นะคะ แผลดีมากแล้วก็พี่ๆที่คลินิกนะคะ มีการ follow ติดตามตลอดเวลาเลยที่สำคัญนะคะ คือวันนี้มาตัดไหม ชั้นตาคือแทบจะเป็นปกติแล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันบวมแค่ 3-5 วันแรกเอง
หลับตานะแล้วนวดสองข้างอย่าให้มันโดนเล็บนะเราไม่ได้นวดเช้าเย็นนะคะบ่อยๆเท่าที่เราจะทำได้
สำหรับใครนะคะที่สนใจก็น้องแอมมาที่นี่เลยค่ะ ATmedical Clinic สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ มาสอบถามกันก่อนได้นะคะ